หลักจิตวิทยาที่ทำให้คุณเหนือกว่าผู้อื่นไม่ได้แปลว่าควบคุมคนอื่นได้เหมือนวิเศษ แต่คือการเข้าใจคนและตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนำไปสู่ความได้เปรียบทางความคิด การสื่อสาร และการเอาตัวรอดในสังคมอย่างเหนือชั้น ลองมาดูหลักจิตวิทยาที่ว่าแบบละเอียดไปเลย หนึ่ง หลัก social mirror กระจกสะท้อนทางสังคม คนมักชอบคนที่คล้ายตัวเอง ใช้เทคนิค mirroring วงเล็บเปิดเลียนแบบการพูดต่อท่าทางเล็กน้อยวงเล็บปิด เพื่อให้คนรู้สึกคุ้นเคยและไว้ใจ เช่น ถ้าเขานั่งไขว่ห้าง เราก็ไขว่ห้างผ่านไปสักพักโดยธรรมชาติ ผลลัพธ์ เขารู้สึกว่าคนนี้เข้ากับฉันได้ สอง หลัก foot in the door ขอเล็กก่อนแล้วค่อยใหญ่ การเกลี้ยกล่อมแบบแยบยลขอสิ่งเล็กๆก่อน ฉันช่วยแชร์โพสต์นี้ได้ไหม แล้วจึงขอสิ่งใหญ่ ฉันช่วยซื้อสินค้านี้ไหม คนมักยอมทำเพราะเขารู้สึกว่าเราเคยตอบตกลงแล้ว ก็ช่วยอีกหน่อยละกัน สาม หลักจงเงียบให้ถูกเวลา ความเงียบคืออาวุธทางจิตวิทยา คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ พอเราเงียบ เขาจะพูดมากขึ้น ใช้ในเวลาต่อรอง ถามจบแล้วเงียบ อีกฝ่ายจะพูดออกมาเอง เงียบทำให้เราดูนิ่ง สุขุม และคุมสถานการณ์ได้ สี่ หลักอ่านอารมณ์คนเก่ง คุมเกมได้ สังเกตสีหน้า น้ำเสียง จังหวะการตอบสนอง ถ้าอีกฝ่ายพูดช้าลง เสียงเบาลง กำลังเสียเปรียบหรือไม่มั่นใจ ถ้าเขาเริ่มทำตลกเกินเหตุ กลบเกลื่อนความไม่สบายใจ ใครอ่านอารมณ์คนเก่ง จะพูดได้ตรงจุด คุยแล้วเขารู้สึกมึงแม่งเข้าใจกูว่ะ ห้า หลักความมั่นใจเงียบ เสน่ห์โคตรแรง ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ดูมั่นใจในตัวเอง เดินเข้าห้องแล้วไม่ต้องรีบพูด แต่สบตายิ้มบางๆ พูดช้า ชัด ไม่ต้องขอโทษพร่ำเพรื่อ สิ่งนี้ทำให้คนรู้สึกว่าคนนี้น่าเชื่อถือ มีอะไรบางอย่าง หก หลักยิ่งรู้จักตัวเอง ยิ่งควบคุมสถานการณ์ได้ คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไร ต่อ แพ้อะไร ต่อ ต้องการอะไร คนที่รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนตัวเอง จะไม่พังเวลาถูกท้าทาย คนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จะไม่ถูกจูงจมูกด้วยคำหวาน เจ็ด หลักพูดให้น้อย แต่ถามให้แม่น อย่าเป็นคนที่พูดเก่ง แต่ควรเป็นคนที่ถามเก่ง คำถามที่ดีทำให้คนเปิดใจ คุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนั้นจริง ๆ ถ้าเลือกได้ คุณอยากให้มันออกมาแบบไหน คนที่ถามดีจะได้ข้อมูลเยอะ และเข้าใจมุมมองคนตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง สรุป จิตวิทยาไม่ใช่เวทมนะ แต่มันคือศาสตร์แห่งความเข้าใจคนและควบคุมตัวเอง คนที่เข้าใจจิตวิทยา รู้จักโลกภายนอก คนที่เข้าใจตัวเอง คุมโลกภายในได้ ใครมีสองอย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็เหนือกว่า โดยไม่ต้องอวด ฝากกดติดตามกด save เปิดแชร์หากคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ถ้าอยากให้เราสร้างเนื้อหาแบบไหนให้อีกคอมเมนต์มาได้นะคะ